มะขาม
มันชื่อไอ้มะขาม
จ้ะ
ผสมขังอะไรใหญ่
500
500ครับ โอ้ยสูง2 เมตรเลยวะ
หัวเป็นมะขามเทศเยอะ ที่ครูใดแล้วมันจะกินมะขามเทศไม่ถูก
มันดุไหมใหญ่
ไม่รู้จะเดินไปทำไหน
เชื่อง มีแมงวันกัดมันด้วย
แต่ก็ยาย แต่ก็ยายมันมีทำไมแต่ไปคนอื่นยังไง แต่ยายก็ตาจูงมัน
แต่ไปกายเนี่ยผมนั่นมันอยู่มันไม่ใหญ่ปะนี่เนาะจักปีแล้วครับ
กำลังจะ4 ปีเดือนหาเนี่ยเขา4 ปี
เมษาเนี่ยก็ 4 ปี
มีขวบเมษาเขา4 ปี
ใจตึกตึกตักตัก ฟังนู่นน่ะยังหลาย
ไอ้เสียตีกันเหนียวเรามือตีมันถูก
หางถึงดี
อยากมาเขาลมเฮ้ย ไหนล่ะควย
อยู่ในน้ำ
ไปทิ้งให้
สมครั้งละ500 บาทนะครับแต่ว่าถูกมาเองใช่ไหม
ถูกมาเองมีแต่ยุคไหนจังทีขับตะบานเองก็
ไม่ได้คนเอามาให้
นอนนกกระทง ไม่มีใครเอามาให้ถับตีดอกมีเริ่ม ไปขับตะบานแม่ไม่ขับตะบานเองมาก็ช่อน
ตกหลุม ตกหลุมรัก
เดินกันดีเลย
ดูในกล่อง ชื่อไอ้มะขามเนี่ย แดงมันเป็นมะขามเหรอ
จะทำไมเนี่ยจะทำไมกับตรงนี้ เขามาถับนี้
ไอ้คนดูว่ามันสวยงามมากเฉยๆ ให้เขาดูเล่นๆเฉยๆเลย ทับแค่500 บาทเองนะครับ อยู่บ้านดงน้อยครับตำบลกระชอนอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาครับ
ไปแล้ว
อ้าวลากันไปก่อนนะ กับ วัวงามสายพันธุ์อะไรครับ
ไม่รู้เขาตื่นแม่มันมากเลย
โอ้ผสมเทียมมา
ผสมมายังไงก็ไม่รู้เห็นแล้วมันมาเกิดใหญ่ยังก็เลยเอาไว้ มีอะไรผสมมีอะไรไอ
ไม่รู้ชัก
เขาทำมาแต่เขา
ยายซื้อเข้ามา
ตื่นแม่มันมากก็เลยมันมาออกก็เลยเอาไว้
เห็นแม่มันงามก็เลยซื้อมา
ซื้อมาก็เลยมาออกก็เลยเอาไว้ มันคูณ นี่ล่ะ
ไม่ดูซ้ำ
โดนไป โอ้ย
มันเจ็บเปล่าๆเพราะว่าแต่เองตีมันเลยนะแต่เองไหลแมงให้ ใจตึกตึกตักตัก
ถามก็บาดเองเธอคนไว้ขวบ
มันรู้กันนึกดิ
ลูก เห็นมะขามหูลูกตา